เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ROM Classic นะครับเรียกได้ว่าไม่ได้เล่นมานานมากๆเลยใช่ไหมครับ ROM นับไม่ถูกเลยว่ากี่ปีแต่ว่าล่าสุดนะครับตัวเกมเพิ่งกลับมาเปิดใหม่ครับเป็นเวอร์ชันคลาสสิกด้วยก็อย่างพวก patch อะไรเนี่ยจะย้อนกลับไปหน่อยใครที่แบบว่าไม่ได้เล่นมานานมากๆนะครับก็ลองดูได้เล่นไม่ยากอย่างที่คิดโดยที่อย่างวันที่อัดคลิปนี้ก็เป็นช่วง CBT อยู่นะครับ CBT นานเลยครับประมาณ40วันเรามาแบบว่าลอง test ลองเล่นลองผิดลองถูกก่อนได้ครับโดยที่เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงการเล่นตัวนักธนู ADL วันแรกที่เจลองเล่นตอนช่วง CBT นะครับโดยภาพรวมส่วนตัวก็ว่าโอเคนะครับแรกๆแบบไม่ได้อ่อนเล่นง่ายแล้วก็ฟาร์มสบายด้วยครับเวลาเราเจอคนเยอะๆแต่ว่าอันนี้ก็คือสำหรับช่วงแรกนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยเป็นยังไงเก่งไม่เก่งเดี๋ยวเรามาค่อยว่ากันอีกทีโดยที่หัวข้อวันนี้ก็จะมีตามในจอนะครับก็จะเน้นเรื่องของการเก็บเลเวลไวๆช่วงแรกตามที่บอกก็จะมีเช่นทำอะไรก่อนหลังดีการเลือกมอนที่เราจะฟาร์มของเพิ่ม EXP ต่างๆแล้วก็อย่างของนักนูเนี่ยก็จะมีเรื่องของ status skill การตั้งบอร์ดแบบนี้ครับโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับพอเรามาเริ่มเล่นเริ่มเก็บเลเวลเก็บ EXP สิ่งแรกนะครับที่มีผลต่อ EXP ที่เราจะได้เนี่ยระดับหนึ่งเลยก็คือจะเป็นเรื่องของลำดับการทำอะไรก่อนหลังครับโดยสิ่งที่เกมจะให้เราทำนะครับที่มีผลต่อ EXP นะครับก็จะมีหลักๆตามในจอครับเช่นเรื่องของ quest หลักกดขวดยา EXP เปิดบอทฟาร์มมอนลงดัน quest ป้ายเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดสังเกตจากในจอจะมีเขียนหัวข้อเป็น 1 2 3 ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือจะเป็นเรียงลำดับให้เลยก็คือเราทำไอตัว quest หลักกับกดขวดยา EXP ก่อนแล้วค่อยไล่มาบอทฟาร์มมอนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นลงดันกับ quest ป้ายอันนี้เนี่ยที่จัดลำดับก่อนหลังแบบนี้เพราะว่าอย่างตัว quest หลักกับตัวขวดยา EXP เนี่ยมันจะได้เป็น EXP คงที่ถูกไหมครับส่วนการบอทฟาร์มมอนเนี่ยถ้าเราบอทมอนตัวเดิมก็อาจจะยังได้เท่าเดิมแต่ว่าถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเราย้ายที่เปลี่ยนมอนที่ตีเนี่ยมันก็จะได้ EXP มากขึ้นแล้วก็เรื่องของการลงดันกับตัว quest ป้ายเนี่ยที่ทำสุดท้ายเลยเพราะว่ามันจะมีให้ EXP เราเพิ่มครับตามเลเวลของตัวละครเราก็คือเหมือนแบบว่าเราพยายามรีด EXP ได้สูงสุดนะครับแล้วค่อยทำพวกนี้เป็นอย่างท้ายๆแต่ว่านี่ก็จะเป็นโดยคร่าวๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีสลับลำดับได้ถ้าเกิดมันเป็นช่วงแบบเลเวลลอยต่ออย่างเงี้ยครับก็คือยกตัวอย่างเช่นเราฟาร์มมอนตัวนึงอยู่นะครับแต่ว่าเราอยากย้ายไปอีกที่นึงที่มัน EXP ดีกว่าถูกไหมครับแต่ว่าอย่างของเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของเลเวลขั้นบันไดด้วยเราเลเวลห่างจากมอนมากเกินไปไม่ได้โดนหัก EXP แต่ว่าถ้าเกิดหลอด EXP ที่ว่าเนี่ยมันเหมือนแบบว่ายังขาดไม่เยอะเงี้ยครับถ้าเกิดเราจะฟาร์ม stamina ต่อตัวเดิมก็อาจจะเสียดายใช่ไหมครับเราก็อาจจะเอาแบบว่าพวกรอบลงดันอะไรงี้มาแบบว่าอัพเวลหน่อยให้แบบว่าย้ายไปที่ใหม่ได้ก่อนข้ามช่วงเวลอะไรเงี้ยครับก็จะมีเคสแบบนั้นบ้างอันนี้ก็อาจจะต้องแล้วแต่เราวางแผนแล้วก็ดูหน้างานอีกทีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับก็ตัว quest เนี่ยเข้ามาถึงเราจะเจอเลยนะครับก็จะเป็นด้านขวาถูกไหมครับแต่ว่า quest หลักที่แบบว่าได้ EXP เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอตัว quest ที่เป็นสีเหลืองแต่ว่าไม่ใช่รูปลูกกุญแจนะครับลูกกุญแจก็ quest หลักเหมือนกันปลดล็อกระบบแต่ว่าไอสีเหลืองนี่คือได้ EXP ระดับหนึ่งครับซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยมันจะมีบอกว่าเนี่ยต้องเลเวลถึง 67 นะถึงจะทำ quest ต่อไปได้ใช่ไหมครับหรือว่าบางอันก็ทำได้ที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับก็คือหลักๆเนี่ยเรามี quest หลักอยู่ใช่ไหมครับเราก็ทำ quest หลักไปก่อนแล้วสักพักนึงเนี่ยพอเลเวลเราได้ไม่ถึงตัวที่ quest มันกำหนดนะครับเราก็ทำ quest ต่อไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปเวลมาก่อนแล้วแบบว่าเวลถึงตรงที่มี quest หลักก็ทำ quest หลักต่อสลับไปมาอย่างนี้นะครับส่วนตัวขวด EXP เนี่ยก็กดได้เลยเพราะว่าเป็นค่าคงที่อย่างขวด EXP ในเกมมันมีแจกหลายที่มากเลยนะครับไอ้ที่แบบว่า basic สุดเลยตอนแรกก็จะได้จากตัวเนี่ยครับหัวข้อที่เป็นสมุนนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับว่า quest มือใหม่เนี่ยครับเลเวลเท่าไหร่ปลดล็อก quest ทำตามที่มันบอกแล้วได้ของด้านล่างไปนะครับซึ่งก็เนี่ยขวด EXP จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับก็คือมีแจกแบบว่าทุกช่วงเวลเลยนะครับเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะนี่จะเป็นไอตัวขวดที่เพิ่มระยะเวลาลงดันนะครับมันจะมี stamina ลงดันด้วยเดี๋ยวพูดถึงในหัวข้อถัดไปแล้วก็นี่ตัวขวด job นะครับเนี่ยแล้วเนี่ยอย่างนี้เลเวล60ใช่ไหมครับ50อะไรเงี้ยก็มีตลอดนะครับก็รับมากดได้เลยไม่เป็นไรหรือจริงๆใครจะไม่รีบกดก็ได้แต่ว่าก็คือกดได้เลยเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นคงที่ส่วนเรื่องบอทฟาร์มอนนะครับก็เวอร์ชันนี้มีปรับใหม่ครับเมื่อก่อนเนี่ยมันนับเป็นเวลาใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันจะนับเป็นจำนวนตัวแทนแล้วดังนั้นพอนับเป็นจำนวนตัวเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกมอนดีๆใช่ไหมครับเลือกมอนตัวเก่งกว่าก็ได้เราฟาร์มช้าก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆเปิดบอทเก็บไปนะครับแล้วก็พอเน้น EXP เอามอนเลเวลเยอะถูกไหมครับมันจะมีขั้นบันไดอยู่นิดนึงเราสามารถกดดูตรงนี้ได้อันนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับก็ขั้นบันไดเนี่ยมันบอกว่าเป็น40เวลครับแต่ว่าจากที่ลอง test ดูจริงๆมันได้เกิน40เวลนิดนึงด้วยนะครับ42 43อะไรเงี้ยครับพอได้ก็เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อถัดไปกันครับพูดถึงเรื่องของการเลือกมอนฟาร์มแบบลงรายละเอียดมากขึ้นทีนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับตะกี้ลืมพูดถึงเรื่องของการลงดันไปก็ลงดันนะครับมีได้ EXP ด้วยถูกไหมครับมันจะเป็นหัวข้อตรงนี้เลยเพิ่มเติมแล้วก็ dungeon นะครับก็ดันมันจะมีบอกเลยครับว่าแบบมีดันหลายประเทศนะคือดันจะมีบอกเลยว่าใช้เวลาเท่าไหร่มันจะเป็นตัว stamina ดันตัวนี้ครับซึ่งสามารถหาเพิ่มได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ได้หาเพิ่มก็วันละ150นะครับเป็นตรงนี้นะครับก็มันจะบอกว่าเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ EXP เท่าไหร่นี้จะมีบอกเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางดันที่แบบว่าเราอาจจะเพิ่งปลดล็อกเนี้ยยังไม่ผ่านรอบแรกเนี้ยครับมันจะแบบว่าให้ลงฟรีได้นะครับมันจะเขียนคำว่าฟรีเลยเดี๋ยวผมลองดูก่อนก็จะเป็นเช่นนี้ครับก็ได้ EXP เหมือนกันแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยครับเขียนว่าฟรีก็คือเพิ่งปลดล็อกมาดันมายังไม่ผ่านครั้งแรกยังไม่อะไรเงี้ยครับก็ลงเอา EXP ได้ถ้าเกิดสมมติ EXP เราขาดนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมว่ามันก็สามารถแบบว่าเพิ่มขึ้นตามเลเวลเราได้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องของการเลือกมอนที่จะฟาร์มต่อก็อย่างของ RM นะครับตัว Scale Base EXP กับ Job EXP ของมอนแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับหมายถึงว่ามอนที่แบบว่าเลเวลใกล้ๆกันเลเวลเท่ากันเนี่ยตัวหนึ่งอาจจะ base เยอะ job น้อยตัวหนึ่งอาจจะพอๆกัน job กับ base ตัวนึงอาจจะ job เยอะ base น้อยได้อย่างเช่นตัวอย่างในจอเนี่ยครับตัวมายกเย่นะครับกับตัวไข่หมุนเนี่ยเลเวลใกล้ๆกันใช่ไหมครับ60 61อะไรเงี้ยตัวนี้มันจะเป็นแบบว่า base เยอะแล้วก็ job น้อยนะครับแต่ว่าเนี้ยจะเป็นไอตัว base เยอะไม่ใช่ base เยอะผู้ผิด base กับ job ใกล้ๆกันนะครับ300 300ดังนั้นอย่างตอนช่วงแรกนะครับเราจะนิยมเร่งไอตัว base level เพราะว่าเหมือนแบบจะได้เลเวลหลักเพิ่มขึ้นเยอะใช่ไหมครับแล้วเราจะได้ปลดล็อกทำ quest หลักต่อได้ก็จะมีที่เขานิยมไปตีกันตามนี้นะครับอย่างแรกตอนที่เราเข้าเกมมาเนี่ยเราทำ quest อะไรเสร็จนะครับเลเวลเราจะประมาณ20ปลายๆนะครับ27 28อะไรงี้ใช่ไหมครับก็ ตัวแรกเขาจะนิยมไปตีตัวนี้กันครับ Orc Warrior ก็เป็นมอน 70 ใช่ไหมครับ ประมาณบวก 40 เวลนิดๆ ก็ยังพอได้อยู่ แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าให้ base EXP เยอะนะครับ ต่อจาก Orc Warrior ก็จะมี Nine Tail นะครับเลเวล72 อันนี้ก็ base เยอะมากเลยใช่ไหมครับ job อาจจะไม่เยอะแต่ว่าได้ base เยอะ แล้วก็โดดไปตัวมังกรเขียวตัวใหญ่นะครับฟีรัสนะครับก็ได้เป็นไอตัว base EXP เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีโดดไปตัวพังนะครับเลเวล98 แล้วก็มีตัวบาโทลี่เงี้ยครับเลเวล103 แต่ว่าอันนี้จริงๆมันไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะครับ รู้สึกว่าพังเนี่ยจะ 83มั้งครับ แล้วก็บาโทลี่จะ 93 ลบมา 10 เลเวล อันนี้ตัวเว็บที่ใช้นะครับ มันไม่ได้เป็น database ของเวอร์ชันคลาสสิกนะครับ เป็นของตัว Eternal Love นะครับ แต่ว่าพอเอามาอิงคร่าวๆได้ แล้วก็จริงๆ ส่วนหนึ่งที่เราอยากเร่งเลเวลเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะรีบเปลี่ยนคลาสครับ เปลี่ยนคลาสก็แน่นอนว่าตัวละครเราเก่งขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่อง stamina เนี่ยมีผลเหมือนกัน ก็คืออย่างตอนแรกเราเข้าเกมมานะครับ เราได้ stamina ต่อวันนะครับเป็น 3,500นะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนคลาสนะครับ เปลี่ยนคลาส2ได้เป็น 5,500 เปลี่ยนอีกคลาสหนึ่งได้เป็น 7,500 เปลี่ยนคลาส3นะครับได้เป็น 10,000 แล้วก็อีกนิดนึงระบบการฟาร์มของเกมนี้นะครับคือมันจะสามารถแจมมอนกันได้นะครับเป็นสาเหตุที่เราสามารถไปมอนข้ามเวลได้แบบว่ามีเพื่อนๆช่วยตีนะครับแต่ว่าเวลามันคิด EXP เนี่ยสมมุติเราแจมกันหลายคนนะครับตัว EXP เนี่ยไม่หารนะครับได้เต็มแต่ว่ามันจะให้แค่ 2 คนแรกเนี่ยครับ2คนหรือว่า2ปาร์ตี้นะครับถ้าเกิดอยู่เป็นปาร์ตี้ก็นับเป็น1นะเนี่ยผู้เล่น 2 คนที่สร้าง damage ก่อนจะได้รับรางวัลที่สอดคล้อง ก็คือเราสามารถไปรุมมอนเลเวลสูงๆช่วยกันตีได้นะครับก็ยังได้ EXP อะไรเต็มนะครับไม่ได้หาร แต่ว่าก็อาจจะต้องเป็น 2 คนแรกหรือว่า 2 ตีแรกนะครับถึงจะได้ตัว EXP ไป แล้วก็มันจะมีเล่นการฟาร์มด้วยไอเทมโซ่ช่วยได้ครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอตัวโซ่นี้เนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราแบบว่าได้ EXP ได้ job มากขึ้นนะครับมันจะช่วยแบบว่าประหยัดเวลาเราบอทเฉยๆคอนเซปต์ของมันก็คืออย่างตัวโซ่นี้นะครับเป็นโซ่4เท่าใช่ไหมครับก็ปกติเราตีมอนตายตัวหนึ่งเสีย stamina 1ได้ของ 1 เท่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตีมอนตายตัวหนึ่งนะครับเสีย stamina 4แต่ว่าพวก EXP เนี่ยได้ 4 เท่าแล้วถ้าเกิดสมมติ drop ของมานะครับ drop มาแบบว่าดวงดีได้การ์ดเนี่ยก็ได้การ์ด4ใบเลยครับซึ่งโซ่นะครับก็จริงๆสามารถหาได้จากหลายที่ครับถ้าเกิดตอนแรกแบบ basic สุดเลยหาจากตรงนี้ก็ได้ครับหัวข้อนี้นะครับรูปแมวแล้วก็นี่นะครับผู้เริ่มต้นออกเดินทาง มันจะมีหัวข้อล่างสุดเนี่ยครับที่มันขายตัวโซ่นะครับแบบลดราคานะครับลด 80 เลยนะก็คือจะเหลือแค่ 20,000 ครับก็กดจากตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เนี่ยตัวเกมเรายังไม่สามารถปิดเปิดตัว stamina เราได้นะครับแต่ว่าตัวโซ่เนี่ยปิดเปิดได้ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ฟาร์มอยู่นะครับเราจะไปแบบว่าเดิน quest ทำนู่นทำนี่นะครับก็อย่าลืมปิดโซ่ไว้นะครับเนี่ยสามารถกดปิดเปิดตรงนี้ได้ เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะเสีย stamina เยอะโดยไม่จำเป็นใช่ไหมครับกับการที่เราแบบว่าสมมติทำ quest เนี้ยไปตีมอนอ่อนๆเนี้ยครับแล้วมันก็นับ stamina ด้วย ถัดมานะครับก็เป็นของช่วยเร่ง EXP ครับก็อย่างตอนแรกเนี่ยมีพวกชุดเซตที่แบบว่าช่วยเร่ง EXP ได้อยู่นะครับมันจะเป็น NPC ขายเลยครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวลุงที่เขียนว่าสินค้าอีเวนต์นะครับตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้ครับกลางๆพอนเทล่านะครับตรงนี้แล้วก็คุยไปนะครับมีของอย่างอื่นขายด้วยนะครับอย่างไอตัวโซ่เนี่ยตะกี้เราดูมาใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นราคาเต็มนะครับแต่ว่าถ้าไอตัวลดราคาเราหมดแล้วก็ซื้อตรงนี้ได้เนี่ยมีโซ่แล้วก็ re skill re status อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเปลี่ยนชื่อก็ตรงนี้ แต่ว่าตัวเซตเนี่ยก็จะเป็นหน้านี้ครับเนี่ยก็จะเป็นพวกเซตที่แบบว่าใส่แล้วได้นะครับ job EXP เพิ่ม job EXP เพิ่มบางอันก็เป็น EXP ตัว base ก็มีนะครับเนี่ย job ใช่ไหมรองเท้าเนี่ยเป็น base แล้ว แหวนเนี่ยเป็น base นะครับอะไรประมาณนี้มีให้ใส่ทั้งตัวเลยนะครับรวมถึงตัวอาวุธด้วยซึ่งอันนี้มีคนถามบ่อยเลยครับใน stream ว่าแบบของพวกนี้เป็นยังไงมันน่าใส่ไหมมันดีไหมก็ถ้าว่าตามตรง stat ของตัวของเนี่ยไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับถ้าเกิดสมมติแบบว่าตอนที่เราไม่ได้ฟาร์มเนี่ยครับแบบไปลงดันตีบอสสู้คนเนี้ยก็ใส่อย่างอื่นตามปกติแต่ว่าพวกนี้ก็คือมาสลับใส่ตอนเก็บเลเวลได้ครับแล้วก็ราคามันดูเหมือนแอบแพงใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ rate เติมเงินและได้เซนีเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดทั้งเซตนี้นะครับราคาคิดว่าน่าจะตกประมาณ300บวกลบเนี่ยครับก็พอจัดกันได้แล้วก็อย่างตัว Battle Pass ก็ช่วยเรื่องของ EXP ได้นะครับเนี่ยเราสามารถกดดูสิทธิพิเศษได้นะครับก็มีที่พูดถึงเกี่ยวกับ EXP ด้วยแล้วก็ได้ของต่างๆนะครับเนี่ยเรากดเข้ามานะซึ่งอย่างอันนี้ผมยังไม่ได้กดเป็นเลเวลเยอะๆนะครับลองกดซื้อเลเวลได้เนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะซื้อเวลเนี่ยใช้ตัวเงินเท่าไหร่นะครับอันนี้คือที่ใช้นะครับสมมุติผมกดไปตันเลยแล้วกันที่ตอนนี้ขาดอยู่ขาด43เวลนะครับก็จะได้ของตามนี้ใช่ไหมใช้เงินเท่านี้จริงๆใช้เท่านี้ไม่เต็มด้วยเพราะว่ามันมีทอนเป็นเซนีให้เราด้วยนะครับแต่ว่าตัวที่เกี่ยวกับเวลเนี่ยก็จะมีเช่นตัวนี้ครับไอตัวเวลาที่เราใช้ในการลงดันเนี่ยครับก็มีขวดยาตรงนี้มาเพิ่มให้ แล้วก็อย่างตัวอีเวนต์ต่างๆนะครับมันได้เหรียญต่างๆที่แบบว่าเอาไว้แลกของต่างๆได้ซึ่งรวมถึงตัวขวด EXP ด้วยนะครับแล้วให้เยอะมากเลยนะก็จะเป็นตรงนี้ครับรายวันอันนี้ก็ปกติใช่ไหมแต่ว่าเราไปดูตรงนี้ครับล่างสุดมันจะเป็นแบบว่ากิจกรรมประจำสัปดาห์ประจำวันนั้นวันนี้นะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ลงตัวนี้นะเสียดายมากเลยครับเนี่ย Big Cat Invasion มันให้ตัวเหรียญแมวมาแล้วแบบไปแลกขวด EXP ได้กดกันแบบว่าเด้งเป็น10เวลเลยเงี้ยครับก็ตัวนี้เราอย่าพลาดกันแล้วก็อย่าง item code เวอร์ชันนี้มีแบบว่าเยอะมากเลยนะครับแจกของเยอะมากแล้วเขาแจกหลายทางเลยนะทั้งตัว Discord เขาตัวเพจ Official ตัว live stream ของสตรีมเมอร์บางท่านนี้นะครับก็อันนี้อย่าลืมเติมกันด้วยบางอันเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ EXP ตรงๆแต่ว่าตัวละครเรามันก็ได้ของมาอัพเยอะตัวละครเก่งขึ้นมันก็ฟาร์มสบายขึ้นถูกไหมครับอย่างอันนี้เดี๋ยวเจไปไล่ให้ดูไวๆครับที่แบบว่าเติมโค้ดได้มานะครับเนี่ยก็จะเป็นของประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยมีตัวเฟืองที่แบบเอาไว้อัพ rune นะครับให้มาเพียบเลยก็จะเป็นตามนี้นะครับอันนี้ผมยังเติมไม่หมดเลยนะมีแบบว่าเยอะมากเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวขอแทรกตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับตะกี้ลืมพูดไปก็ไอตัวของ EXP ครับยังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็น NPC ตรงกลางตรงนี้เลยครับกลางๆเมืองตามในจอเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้หญิงผมสีชมพูตัวนี้ครับมันจะเป็นไอเทมชิ้นนี้ครับใส่ส่วนหัวนะครับดีอยู่นะได้ตัว base กับ job นะครับอย่างละ 10% เลยแล้วก็สำหรับช่วงแรกนะครับเร่ง damage ได้เยอะด้วยนะเพราะว่ามันให้เป็นแบบว่า real damage ตามไอตัวเลเวลเราคูณ100เงี้ยคือถ้าเกิดแบบว่าเป็นตอนหลังๆแล้วเนี่ยเราอาจจะอยากได้พวกเปอร์เซ็นต์มากกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าแรกๆก็ใช้ดีแล้วก็ใช้เก็บเวลได้ EXP เพิ่มด้วย สุดท้ายนะครับพูดถึงตัวนักนูหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหัวข้อก่อนๆเนี่ยเป็นแบบว่าทั่วๆไปใช่ไหมครับใช้ได้กับทุกอาชีพตัวนักนูนะครับอย่างตอนเก็บเลเวลเนี่ยสภาพมันเป็นตามในจอเลยครับเซิร์ฟเราตอนนี้นะคือแบบว่าคนแน่นมากเลยครับคือพอคนมันแน่นขนาดนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยห่วงเลยใช่ไหมครับว่าแบบตัวละครเราเนี่ยจะเก่งไม่เก่งจะปิดมอนไหวไหมตีช้าไหมอะไรเงี้ยเราขอแค่แบบว่าสมมติเราเดินกับขบวนรถไฟนะครับให้ตัวเราเนี่ยได้เปิดมอนก่อนขบวนรถไฟแล้วเดี๋ยวขบวนรถไฟช่วยตีเสร็จแล้วก็ได้ EXP เต็มๆก็พอแล้วถูกไหมครับดังนั้น stat ผมที่ใช้ตอนนี้เลยอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับก็คือจะเป็นสาย ADL เนี่ยแหละแต่ว่าตอนแรกเนี่ยไล่ AG มาก่อนเลยนะ85จริงๆมันอาจจะยังไม่ต้องเยอะขนาดนี้ตั้งแต่แรกก็ได้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็น DEX บ้างให้ตีมอนโดนมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวรักให้นกออกใช่ไหม ก็คือที่ stat เป็นอย่างนี้เนี่ยกะว่าแค่สมมติเราเดินแบบว่าเป็นหลายๆคนหลายๆตี้ใช่ไหมครับขอแค่แบบว่าสมมติเจอหน้ามอนพร้อมกันเนี่ยมี agi ให้ตีเร็วถูกไหมครับให้เราแบบว่าง้างธนูไปแปะมอนได้ก่อนคนอื่นก็โอเคแล้วครับส่วน skill ตอนนี้เจอัพแบบนี้นะครับก็ตอนคลาสแรกเป็นประมาณนี้ใช่ไหมก็คือหลักๆของนักนูเนี่ยถ้าเกิดเป็นสาย ADL ตีธรรมดาเนี่ยก็คือเน้นพวก passive เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็คลาส2ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จริงๆ skill ตัวนี้คือดีมากเลยนะครับ Heavy Arrow เพราะว่า skill ไปเสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมายมันจะติดแบบว่าคล้ายๆกับเป็น mark ไว้แล้วโดน damage จากธนูเราเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างตอน bot เนี่ยก็คือตามที่เราเห็นคนมันเยอะใช่ไหมเรามัวแต่ว่าเสียเวลาง้างไอตัว skill นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แปะมอนใช่ไหมครับตอน bot เนี่ยคือตอนนี้ตั้งแค่นี้เลยนะตั้งแค่ตีธรรมดาอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ตั้งอย่างอื่นเลยแต่ว่าตอนที่ไปแบบว่าลงดันโหดๆอะไรเงี้ยก็ไอ skill นี้ก็ได้ใช้โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.